สวัสดีครับวิบากแปลงหลังจากที่วางท่อเสร็จเรียบร้อยเรามาดูกันนะครับ ว่าเนาะมันแข็งแรงทนทานแบบไหนนะนะครับทำไมทำตั้งนาน <laughs> จริงๆนะครับ การขึ้นโครงรถวิบากแปลงเนี่ยนะครับเนาะใช้เวลาพอๆกันกับวางท่อใบหนึ่งเลยนะครับ <laughs> แล้วมันนานไหมล่ะนะนะครับ ก็ประมาณวันหรือ2วันนะครับ ต่อท่อใบหนึ่งนะครับ กรณีท่อแบบนี้นะครับ ซึ่ง เราจะทำกันขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ แต่ช่างที่ชำนาญการแล้วเนี่ยหรือว่ามืออาชีพที่ทำเฉพาะท่อไอเสียเนี่ยนะครับท่านอาจจะใช้เวลาไม่มากขนาดเราเนาะเอาโอเคนะครับ จุดยึดแรกเลยนะครับ กับคลิปที่แล้วนะครับ เราคุยกันถึงเรื่องแป้นนะครับ แป้นบังคับปากท่อนะครับ ซึ่งใช้เหล็กเนาะซึ่งต้องควรที่จะใช้เหล็กนะครับ หนา 6 มิลขึ้นไปนะครับ หลังจากที่ได้แป้นเรียบร้อยนะครับ ก็มาต่อกันที่ในเรื่องของบูทนะครับบูทปากท่อเนี่ยนะครับ เราต้องเขาเรียกว่าทำให้สนิทนะครับทำให้แนบแน่นทำให้มีความทนทานด้วยเช่นกันนะครับเนาะเดี๋ยวรายละเอียดตัวนี้คงไม่ยากนะครับ เพราะว่าสามารถที่จะเชื่อมพอกหรือไม่ก็ นำบูทนะครับหนาๆสวมแทนปากท่อก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็มาทำในส่วนของ ความโค้งเว้านะครับ ของตัวท่อของเรานี่แหละนะครับ ซึ่งทำมาแล้วเนี่ยนะครับ มันแข็งแรงไหมล่ะนะครับ ก็ต้องมาดูว่าจุดยึดของเขาเนี่ยนะครับ จุดยึดของเขาจะอยู่จุดไหนบ้างนะครับ มันถึงจะแข็งแรงนะครับ จุดแรกนะครับที่น้าแดงชอบเลยนะครับ <coughs> ก็คือจุดที่ตัวประคองนะครับเขาเรียกว่าประคองท่อช่วงหน้านะครับ ซึ่งท่อช่วงหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเขาเรียกว่าโค้งเข้ามานะครับ แล้วก็ มีการเอ็นแล้วก็มาเอียงนะครับน้าแดงก็จะทำขึ้นมานะครับ รับตรงจุดที่ถือว่าเป็นส่วนของโครงที่แข็งแรงมากนะครับ โดยใช้น็อตนะครับน็อตหรือว่าน็อตเบอร์ M8 นี่แหละนะครับ จากน็อต M8 นะครับยึดจุดเดียวมันแข็งอยู่บ่นะนะครับ ขอดูหลายๆจุดหน่อย ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าแดงเลื้อยให้ดูเลย ซึ่งจุดนี้นะครับจำเป็นนะครับที่จะต้อง ใส่ใจนะครับ คือว่าต้องใส่ใจมากๆนะครับ ไม่ใช่ใส่ใจแบบพอสมมาพาควรอะไรประมาณนี้เนาะ ทำไมต้องขนาดนั้นนะครับทำไมต้องขนาดนั้นนอกจากความแข็งแรงที่เราต้องเลือกใช้ในส่วนของตัวท่อแล้วเนี่ยนะครับ จุดยึดนะครับ เวลาเขาถูกใช้งานจริงๆเนี่ยนะครับ มันมี เรียกว่าแรงสั่นสะเทือนด้วยนะครับ โดยเฉพาะรถในวิบากดัดแปลงแบบนี้นะครับ ซึ่งตัวท่อนะครับจะถูกเลื้อยนะครับเนาะเลื้อยมาตามส่วนของโครงตัวถังนะครับเขาเรียกว่าเลื้อยไปในส่วนที่ ในจุดที่มันไม่ หนึ่งเลยคือท่อมันร้อนเนาะนะครับ ตัวท่อนะครับจะต้องไม่ไปสร้างความรำคาญให้กับอุปกรณ์ชุดไฟด้วยนะครับฉะนั้นเวลาเขาเลื้อยมาเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปตามสัดส่วนของโครงตัวถังนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่น้าบอกว่าแข็งแรงมากๆเนี่ยนะครับ นอกจากเราจะทำจุดยึดนะครับ หรือว่าจุดห้อยนะครับ ให้แข็งแรงในส่วนของท่อรอบหน้าแล้วเนี่ยนะครับท่อท่อนหลังนะครับ ก็จำเป็นจะต้องใช้น็อตนะครับ ในส่วนของ ตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ ให้แข็งแรงด้วยเช่นกันนะครับ เอาเป็นว่าเรา พูดแบบบ้านๆเราจะไม่ใช้น็อตเบอร์10นะครับ แต่เราจะใช้เป็นน็อตเบอร์12นะครับ ซึ่งก็จะให้ความแข็งแรงมากกว่านะครับเนาะจุดนี้นะครับทำไมต้องทำนะครับผมเห็นส่วนใหญ่เขาปล่อยเลย จริงๆก็ปล่อยได้นะครับ เพราะว่ามีจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่มันยังห้อยปลายท่อได้อยู่นะครับ เดี๋ยวหน้าออกมาให้ดู อีกจุดหนึ่งนะครับเนาะ บางทีเราคิดว่าตรงปลายท่อเนี่ยนะครับมันก็ได้ยึดอยู่นะครับตรงปลายท่อก็ยึดอยู่ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวนี้ อันนี้นะครับเนาะอันนี้นะครับเรายึดเพื่อว่านะครับ ตรงปลายท่อเนี่ยนะครับ ไม่ให้มันดิ้นนะครับ เพราะว่า ตรงส่วนของปลายเนี่ยนะครับ เวลาเขาทำงานเนาะเนื่องจากความร้อนหรือว่าบางทีมันวิ่งไปเนี่ยนะครับ มันกระทุ่งกระแทกเนี่ยนะครับ ตัวนี้จะต้องไม่ดิ้นนะครับ เมื่อมันไม่ดิ้นนะครับ ตัวนี้ก็พลอยยึดอยู่ในฐานที่ถือว่ายึดน้อยๆมันก็แข็งแรงพูดง่ายๆเนาะเนื่องจากว่าตรงส่วนของปลายท่อมันยังมีสปริงล้างไว้อยู่นะครับ แล้วก็มีตัวอุ้มตรงปลายนะครับเนาะฉะนั้นท่อไอเสียนะครับ ถึงแม้ว่าเราดูแล้วถ้าเปรียบเทียบกับ2จังหวะนะครับ มันก็จะดูแล้วเป็นใบเล็ก ๆ เป็นท่อแค่ท่อเดินขึ้นมานะครับ <coughs> ทำไมต้องยึดขนาดนี้ก็สาเหตุอย่างนี้นี่เองนะครับ ก็คือความทนทานความแข็งแรงนะครับของ รถแนววิบากแปลงนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเรานะครับสามารถที่จะออกแบบหรือว่าดีไซน์ได้ด้วยตนเองนั่นเองนะครับ ไม่ยากจนเกินไปนะครับเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ <laughs> ไม่นี้ทั้งนั้นนะครับทำให้แข็งแรงเผื่อไว้ขนาดนี้นี่เพื่ออะไรนะนะครับก็เพื่อความทนทานนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับของ FC นั่นเองนะครับโอเคเนาะ